สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ ในหนังสือ How to ทั้งหลาย มากมายในท้องตลาด How to คือหนังสือว่าจะทำยังไง อย่างเช่น How to be happy person หรือ happy people ก็คือเป็นหนังสือที่สอนให้เราที่จะเป็นคนที่มีความสุข พี่น้องครับ เราจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับว่า ถ้าเราเอาตัวเองเป็น center เป็นหลัก และเราก็โฟกัสอยู่ในความเป็นตัวตนของตัวเอง เราก็จะนั่งอ่านแต่หนังสือ How to How to หนังสือ How to ก็คือเป็นหนังสือที่สอนให้ตัวเองจะมีความสุข ยกอย่างเช่น เราจะต้องไม่เปรียบเทียบ เราจะต้องไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้ เราจะต้องทำอย่างนี้อย่างนั้น พี่น้องครับ ในเช้าวันนี้ ผมอยากจะให้พี่น้องได้คิดอีกมุมหนึ่ง อีกมุมมองหนึ่งที่ ผมเชื่อแน่ว่าในพระวจนะของพระเจ้านั้นก็สอนให้เราที่จะมีความสุข ในอีกรูปแบบหนึ่งครับ รูปแบบนั้น ก็คือการที่ทำให้คนอื่นมีความสุขและเราจะมีความสุขด้วย เช่นเดียวกันครับฉันใดฉันนั้นการที่เราไปที่โบสถ์ไปนมัสการพระเจ้าเรากำลังให้พระเจ้ามีความสุข ถามว่าเราสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้ามีความสุขไหม คำตอบคือใช่แน่นอนครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าจะทุกข์ไหมคำตอบก็คือไม่ครับ แต่ ในขณะเดียวกันพี่น้องครับสิ่งที่สะท้อนกลับมาในการทำให้พระเจ้ามีความสุขก็คือเราจะมีความสุขด้วยเช่นเดียวกัน ในพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่104พระธรรมสดุดีบทที่104ข้อที่31ครับ ขอพระสิริของพระเจ้าดำรงอยู่เป็นนิจ ขอพระเจ้าทรงเปรมปรีในบรรดาพระราชกิจของพระองค์ พี่น้องครับเราเห็นนะครับ ขอพระเจ้าทรงเปรมปรีในบรรดาพระราชกิจของพระองค์ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระเจ้าดีใจยินดีเปรมปรี เปรมปรีในเรื่องอะไรครับในเรื่องที่พระราชกิจของพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมา รวมทั้งชีวิตของพวกเราทั้งหลายเมื่อเราทั้งหลายสรรเสริญพระเจ้าทำให้พระเจ้าพอใจ ทำให้พระเจ้ามีความสุข พี่น้องครับ ในข้อ33ครับ ข้ามีชีวิตอยู่ตราบใดข้าจะร้องเพลงถวายพระเจ้า ขณะข้ายังเป็นอยู่ข้าจะร้องเพลงสดุดีถวายพระเจ้าของข้า จิตใจของข้าเอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด ขอการภาวนาของข้าเป็นสิ่งที่พอพระทัย ข้าเปรมปรีในพระเจ้า พี่น้องครับ เราจะเห็นนะครับว่า ขอพระเจ้าทรงเปรมปรี และ ข้าเปรมปรีในพระเจ้า ในข้อ 31 ถึงข้อ 34 เราเห็นว่ามี พระเจ้าเปรมปรีและเราก็เปรมปรี ดังนั้นพี่น้องครับพระเจ้าจะมีความสุข ก็คือพระเจ้าได้ทรงสร้างเราพระเจ้าได้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายพระเจ้าได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก ในพระคัมภีร์ ในบทที่104นั้นก็บรรยายมากมายครับ ตั้งแต่ พระเจ้าทรงขึงฟ้าสวรรค์ออกดังขึงม่าน พระเจ้าทรงวางคานของที่ประทับอันสูงส่งของพระองค์ไว้ในน้ำ พระเจ้าผู้ทรงใช้เมฆเป็นราชรถ พระเจ้าผู้ทรงประทับไปบนปีกของลม พระเจ้าผู้ทรงใช้ลมเป็นทูตสื่อสารของพระองค์ พระเจ้าทรงใช้ไฟและเปลว เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ พระเจ้าทรงตั้งแผ่นดินโลกไว้บนรากฐาน เพื่อมิให้มันหวั่นไหวเป็นนิจ พระเจ้าทรงคลุมแผ่นดินโลกไว้ด้วยน้ำลึก อย่างด้วยเครื่องนุ่งห่ม พระองค์ทรงขนาบน้ำนั้นก็หนีไป พอได้ยินเสียงฟ้าร้องของพระองค์มันก็วิ่งไป ภูเขาโผล่ขึ้นมาหุบเขาทรุดลงไป พระองค์ทรงวางขอบเขต กำหนด ไว้ให้น้ำ วางขอบเขตไม่ให้มันข้ามไป พระเจ้าทำให้มนุษย์ เกิดขึ้นมา สัตว์ป่าเกิดขึ้นมา พระเจ้าทรงกระทำให้น้ำพุพุ่งขึ้นมา ให้บรรดาสัตว์และมนุษย์ได้กินได้ดื่ม พระเจ้าทรงรดภูเขาจากที่ประทับอันสูงของพระองค์ แผ่นดินก็เต็มด้วยผลพระราชกิจของพระองค์ ทรงให้หญ้างอกออกมาเพื่อสัตว์เลี้ยง ผักให้มนุษย์ได้ดูแล ให้เกิดอาหาร เหล้าองุ่น ทำให้มนุษย์ จิตใจมีความยินดี น้ำมันทำให้ใบหน้าของเขาทอแสง ขนมปังเสริมกำลังใจมนุษย์ ต้นไม้ ได้อิ่มหนำคือต้นสนสีดา นกสร้างรังอยู่บนนั้น ภูเขา หินเป็นที่ลี้ภัยของเลียงผาและตัวกระจงผา พระเจ้าทรงตั้งดวงจันทร์กำหนดฤดู ดวงอาทิตย์รู้จักเวลาตกของมัน เกิดความมืดและเป็นกลางคืน สัตว์ของป่าไม้คลานออกมา สิงห์หนุ่มคำรามหาเหยื่อของมัน ดวงอาทิตย์ขึ้น พวกมันก็ไปนอน มนุษย์ก็ออกไปทำงานของเขา ไปทำภารกิจ จนถึงเย็น พี่น้องครับการงานต่างๆพระราชกิจของพระเจ้าเต็มไปด้วย พระสติปัญญา พระราชกิจนั้นมากมายเหลือเกินพี่น้องครับ แผ่นดินโลกกว้างใหญ่ทะเลกว้างใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าสร้างขึ้นมาเพื่อ มนุษย์ จะได้เปรมปรี เมื่อมนุษย์เปรมปรี พระเจ้าก็เปรมปรี เมื่อพระเจ้าเปรมปรี มนุษย์ก็เปรมปรี พี่น้องครับเป็นวงจร หมุนไป หมุนไปหมุนไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด เพราะอะไรครับ เพราะว่าพระเจ้าสร้างโลกนี้เพื่อให้พวกเราทั้งหลายทุกคนได้ชื่นชม ได้ขอบคุณพระเจ้าและการขอบคุณพระเจ้าการสรรเสริญพระเจ้า การที่เรารักพระเจ้าการที่เรารับใช้พระเจ้าก็ทำให้พระเจ้าเปรมปรี พี่น้องครับเมื่อเราทำอย่างนี้ ให้พระเจ้าเปรมปรีแน่นอนครับความเปรมปรีของพระเจ้าก็จะสะท้อนกลับเข้ามาในชีวิตของเราและเราก็จะเป็นผู้ที่มีความเปรมปรีมีความสุข พี่น้องครับสุขแท้อยู่ตรงนี้ครับสุขแท้คือการทำให้พระเจ้ามีความสุข ดังนั้นเองพี่น้องครับ พระเจ้าผู้เป็นพระวิญญาณมีความสุขกับการทรงสร้าง อาณาจักรที่จับต้องได้มองเห็นได้ นับเป็นสิ่งอัศจรรย์อันเหลือเชื่อจริงๆครับ พระเจ้าที่เรามองไม่เห็น กลับสร้างสิ่งที่มองเห็น กลับสร้างดวงดาวมากมายบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน มากมายเกินกว่าแสงสีที่ตามนุษย์จะมองเห็นได้ สีสันต่างๆมากมาย การเคลื่อนไหวอันน่าประหลาด การแกว่งไกวพลิ้วไหวของต้นไม้ใบหญ้า การเคลื่อนที่ อย่างสง่างามของสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ป่าและนกในอากาศ รวมทั้งพวกสัตว์เลื้อยคลานด้วย พี่น้องครับพระเจ้าก็มองดูทุกสิ่ง ที่พระเจ้าทรงสร้างและประกาศว่าดี แท้จริงแล้วเมื่อพระเจ้าสร้างเสร็จ สร้างมนุษย์ แล้วพระเจ้าประกาศว่าดีมาก เมื่อมองดูชายหญิงที่พระเจ้าทรงสร้างอาดัมและเอวา พระองค์เห็น แสงสะท้อนพระสิริของพระองค์ คือพระฉายของพระองค์ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงปิติยินดีในผลงานของพระองค์ ดังที่เราได้อ่านพระคัมภีร์สดุดีบทที่104ข้อ31มาแล้วนะครับ สรรพสิ่ง ทุกอย่าง มิได้ดำรงอยู่เพียงเพื่อความเพลิดเพลิน และประโยชน์ของมนุษย์เท่านั้น หากแต่จุดประสงค์สูงสุดนั้นก็คือพระเจ้าเปรมปรีครับ เพื่อความเปรมปรีของพระเจ้า เพื่อความสุขของพระองค์ พี่น้องครับ เมื่อคิดอย่างนี้ เวลาที่เรามองเห็นความกว้างใหญ่ไพศาลเมื่อเรามองเห็น ท้องฟ้าเมื่อเรามองเห็นนกในอากาศ เมื่อเรามองเห็นทะเล เมื่อเรามองเห็นสัตว์น้ำ พี่น้องครับ ความกว้างใหญ่ไพศาลความอัศจรรย์ของสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ได้สะท้อนให้เราเห็นพระสิริของพระเจ้า สะท้อนให้เรารู้ว่ามีพระเจ้าผู้ทรงสร้างอยู่ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ๆตลอดเวลา ทุกครั้ง ทำให้เรามองเห็นเข้าไปในจักรวาลได้ลึกมากขึ้น เมื่อนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นค้นพบดวงดาว และเราเห็นทางช้างเผือกที่หมุนเวียน เราเคยคาดฝันว่ามันจะเป็นไปได้อย่างนี้ได้ยังไง เราไม่สามารถหยั่งถึงความลึกที่สุดของมหาสมุทรได้ เราก็รู้ว่ามีสัตว์มากมายแหวกว่ายอยู่ในห้วงน้ำอันมืดมิด ไม่มีสายตามนุษย์คู่ใดเลยได้เคยเห็นมาก่อน ความลึกลับ ความล้ำลึก ความลี้ลับของสรรพสิ่งทั้งปวง เกินความเข้าใจของเราและการรับรู้ของเราจริงๆครับพี่น้อง สรรพสิ่งเหล่านี้อยู่เพื่ออะไรครับ พี่น้องครับคำตอบก็คือ สรรพสิ่งเหล่านี้อยู่เพื่อความสุขของพระเจ้า เพื่อทำให้พระเจ้าเปรมปรี พี่น้องครับ ผมเชื่อแน่ว่าเมื่อเราทำให้พระเจ้าพึงพอใจ เมื่อเรานมัสการพระเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงเป็น เมื่อเรานมัสการพระเจ้าอย่างถูกวิธี ก็คือ การอธิษฐาน ขอบคุณสารภาพบาป สรรเสริญพระเจ้า นั่นแหละครับ ท่าทีแห่งการเชื่อฟังท่าทีแห่งการถวายตัวเป็นเครื่องบูชาอันมีชีวิตอยู่ที่บริสุทธิ์ ท่าทีเหล่านั้นครับเป็นท่าทีที่จำเป็นมาก ที่พระเจ้าจะเปรมปรีได้พระเจ้าจะโปรดปรานได้ เพียงครับหลายครั้งทีเดียวหัวใจพระบิดาคืออะไรครับคือการที่เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นครับ และการที่เรารู้ว่าเราจะทำให้คุณพ่อบนสวรรค์ของเรานั้นดีใจเปรมปรี ยินดีมีความสุขอย่างไร นั่นแหละครับคือสิ่งที่พวกเราต้องแสวงหาและต้องทำ อาเมน
เมื่อได้มองแสงทองที่ส่องสวยงาม มีภูเขาพื้นดินมีดอกไม้บาน มีต้นไม้ร่มเย็น มีทะเลลำธารมีท้องฟ้า ที่ยังสดสวยงาม เมื่อได้มองเห็นปลาที่แหวกว่ายไป เมื่อได้มองทะเลที่ใหญ่กว้างไกล เมื่อมีลมพัดมา พาให้ใจชื่นบานมีตะวัน ที่ยังส่องแสงมา พระเจ้าของเรา ยิ่งใหญ่ เกินอธิบายเข้าใจ สร้างบันดาลทุกสิ่งทุกสิ่งเป็นความรักและเป็นความจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือใคร เมื่อได้มองเห็นปลาที่แหวกว่ายไป เมื่อได้มองทะเลที่ใหญ่กว้างไกล เมื่อมีลม พัดมา พาให้ใจชื่นบานมีตะวัน ที่ยังส่องแสงมา พระเจ้าของเรา ยิ่งใหญ่ เกินอธิบายเข้าใจ สร้างบันดาลทุกสิ่งทุกสิ่งเป็นความรักและเป็นความจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือใคร